เราอยู่ในสลัมถามว่าอยากรวยไหมอยากรวยทุกคนอยากรวยหมดอะไอการที่จะถีบตัวขึ้นมามันก็ยากละเลงครับอีกไปเที่ยวเลี้ยงผู้หญิงสั่งเหล้าให้เพื่อนกินมันควบคุมอะไรไม่ได้เลยตายสนิท คนเรามันจะมีช่วงชีวิตที่คิดได้อยู่ครั้งหนึ่งในชีวิตแต่เราไม่รู้ว่าเราจะหาตัวเองเจอช่วงไหนเลยนี่อันตรายมากนะจริงๆ เราอยู่ในสลัมชุมชนตึกแดงครับอยู่แถวบางซื่อคนอยู่เยอะๆมีสภาพแวดล้อมหลากหลายดักๆหน่อยพ่อแม่เราก็ไม่ได้มีการศึกษาพ่อผมทำงานโรงเหล้าแม่ผมทำดอกไม้จันทน์ หนึ่งพัน ดอกได้แปดสิบบาทเหนื่อยกว่าจะได้แบบได้ตังค์แต่ละบาทอะไรเงี้ยคุณต้องไม่โทษว่าคุณอยู่ในสลัมไอการที่จะถีบตัวขึ้นมายกระดับหรือว่าให้ฐานะมันดีขึ้นมามันก็ยากถามว่าอยากรวยไหมอยากรวยทุกคนอยากรวยหมดอะ คนเรามันจะมีช่วงชีวิตที่คิดได้อยู่ครั้งหนึ่งในชีวิตแต่เราไม่รู้ว่าเราจะหาตัวเองเจอช่วงไหนเลยการที่เป็นเจ้าของกิจการตัวเองมันมันทำให้เราขยับฐานะของเราได้จบปวสครับแล้วก็ไปขายของสะพานพุทธถามว่าชอบการค้าขายก็ไม่ได้ชอบแค่ชอบการแต่งตัวแล้วมันหาเงินได้โอ้ยวันแรกๆขายได้เป็นหมื่นก็เลยคิดว่าเออนี่เนี่ยมีเงินเก็บขายอยู่ปีนึงออกรถกระบะได้ใช่แล้วอันนี้คือใช่แล้ว ละเลงครับอีกแยกออกมาทำแบบขายของส่งญี่ปุ่นเงี้ยกลายเป็นว่าเราหาเงินได้สองทางเลยไอ้ส่วนที่เลี้ยงครอบครัวก็คือแฟนก็เก็บไปแต่ส่วนนี้ก็คือเราก็ใช้ละเลงของเราไป ตอนวัยรุ่นอ่ะไม่กินเหล้ามาใจแตกตอนสามสิบกว่าๆแบบโอ้โหใจแตกตอนแก่อะไรเงี้ยเออใจแตกตอนแก่นี่อันตรายมากนะจริงๆไปเที่ยวเลี้ยงผู้หญิงอะไรเงี้ยแต่ไม่กินเหล้าแต่สั่งเหล้าให้เพื่อนกินเราก็เลยไม่เก็บเงินมันควบคุมอะไรไม่ได้เลยกลายเป็นว่าผมก็ต้องเลิกกับแฟนตายสนิทครอบครัวมีแม่คอยดูมีลูกต้องคอยดูอะไรเงี้ยมีลูกสามคนค่าใช้จ่ายมันก็ต้องมีมันก็ต้องเออมันก็ต้องขยันมากขึ้นอะไรเงี้ย ก่อนตั้งแบรนด์เรามีความคิดว่าเราอยากทำให้มันมีความแตกต่างแนวตามใจฉัน <laughs> ไม่รู้ว่าเรียกอะไรตามใจฉันมากที่สุดเราก็เลยคิดว่าความแตกต่างของเราอยู่ตรงไหนน่าจะเป็นที่ผ้าวัตถุดิบถ้าวัตถุดิบดีแตกต่างก้าวไปไกลกว่าคนอื่นหนึ่งก้าวเราใช้วัตถุดิบที่ใช้แล้ว remake reuse recycle อะไรเงี้ยเป็นอัตลักษณ์ของตัวเองงานเราขายมีราคาเพราะฉะนั้นคุณภาพในการทำงานก็ต้องดี หัวใจสำคัญคือช่างช่างของเราไม่ได้ช่างที่ทำงานแบบเย็บผ้าโหลเราต้องการทำงานช่างที่เป็นแบบงานคราฟต์ฝีมือหน่อยเพราะฉะนั้นมันต้องหาจากการใกล้ตัวสิ่งที่เราหาได้คืออาจจะเป็นลุงป้าน้าอาในหมู่บ้านเราผมเป็นคนที่ทำงานคนอื่นยากคือเราจุกจิกเราต้องการความเนี้ยบต้องเย็บสวยๆผมให้ช่างตัวหนึ่งค่าเย็บนี่ต้องมีตัวหนึ่งสามสี่ร้อยนะแบรนด์ผมจะมีแค่เสื้อเชิ้ตแขนยาวแขนสั้นแจ็คเก็ตเสื้อสูทกางเกงขาสั้นกางเกงขายาวหกแบบผ้าก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ กว่าผมจะคิดมาได้แต่ละอันหนึ่งกว่าจะใช้ผ้าอันหนึ่งผมต้องใช้เวลาในการคิดที่สั่งของผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รอทุกคนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนทุกคนรอและไม่เคยบอกเลยว่าจะเสร็จวันไหนไม่เป็นไรผมอยากทำให้ก็ทำกลายเป็นจุดเด่นของเราอย่างเงี้ยคือให้ทุกคนรอเสื้อตัวหมื่นกว่าบาทใส่ได้หมดเราไม่ดูถูกฝีมือตัวเองสินค้าเราน่าจะมีคุณภาพมั้งแล้วก็ความมีเป็นเอกลักษณ์ของตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยดีไซน์พื้นๆแต่วัตถุดิบเราผ้าเราไม่เหมือนคนอื่นมีทุกเพศทุกวัยครับอายุสิบเจ็ดยันเจ็ดสิบมาเลสิงคโปร์ฮ่องกงญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันปิ๊กพิกฉุดเหรอสามสี่แสนมั้งเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ซื้อของไม่เคยต่อเลยลูกค้าคือพระเจ้าสำหรับเราแต่ลูกค้าก็ต้องเข้าใจเราด้วย ผมไม่ได้สำเร็จนะผมแค่ได้ผลในระดับหนึ่งวันนี้เราเลี้ยงดูครอบครัวได้ผมว่าเขาก็ภูมิใจการที่คุณอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่มันไม่เหมือนคนอื่นมันต้องใช้พลังมากคุณสำเร็จได้คุณจะรู้สึกได้แบบโอ้โหยอดเยี่ยมว่ะ เราทำงานเพราะความชอบและความสนุกไม่มีใครมากดดันเรามันคือความคิดของเราเองผลสุดท้ายก็คือเราตัวเราเองนี่แหละถ้าไม่ทำมันก็ไม่เห็นผลคุณคิดดีมันก็ได้ดีถ้าคุณคิดดีแล้วมันได้ผลดีอย่างที่ผมทำความภูมิใจมันจะเกิดกับตัวคุณและครอบครัว
ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ